แบบคุณแม่ลองไปแล้ว เดี๋ยวพี่แม็กลองบ้าง เจอรังผึ้งทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอากันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปเอากันอะไรไป เดี๋ยวรอคุณพ่อพี่แม็กมัดกากมะพร้าวเสร็จก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปลมควันก็ประมาณนี้เลยครับผม ไปกันครับรังอยู่ตรงนู้นนะครับผมเดินกันไปนี่คุณพ่อแล้วก็พี่แม็กแล้วก็ พี่นนท์พี่แมน พี่หมูนะครับผมมากัน 4-5 คน ไปกัน let's go ไปกันต่อ นี่เราถึงแล้วนะครับผมคุณพ่อก็อยู่ด้านล่างเลยนะพี่แม็กอยู่ด้านบนนี่รังเห็นปะทุกคน เห็นไหม นั่นเห็นปะนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โห นี่วิธีการนะครับ คุณพ่อพี่แม็กนะครับผมก็จะโรยควันนะครับ นี่ รังนี้ก็จะเป็นรังผึ้งมิ้มนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันตอนลงว่าจะได้ไหม
ออกมาเลยจ่อยเลยจ่อยเลย
จ่อยเลยจ่อยเลยตัวเอง <laughs> นี่ ได้มาแล้วครับผม เป็นไง นี่ได้มาแล้วครับผมทุกคนแต่ น้ำผึ้งนะครับผม มีอยู่น้อยเดียว นี่ ข้างบนนะครับผมน้ำผึ้งมันจะอยู่ข้างบนนี่ โอ้โหแต่รังคนใหญ่มันไปหมดแล้วอ่ะใกล้จะไปหมดแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาลองกินรังผึ้งมิ้มสดๆจากรังทุกคนนี่ คุณแม่กินอยู่นะครับผมเมื่อกี้แบบคุณแม่ลองไปแล้วเดี๋ยวพี่แม็กลองบ้าง เต็มเต็มทางตรงไม่ต้องอ้อม โคตรหวาน หวานจุ่มคอหวานเจี๊ยบ โอ้โหดูย้อยดิ